ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ ลอกดิน มาลอกดินหน้านา กับเจ้า140หน้านานาปังนะครับ โอ้เป็นก้อนเลย จากทีมงานธีรวัฒน์นะครับ วิ่งระยะทางประมาณ5 โลครับ ราคา150 160นะครับตามระยะทาง ก็ น้ำมันก็แพงเนาะตรงนี้ ก็ฝากด้วยนะครับทีมงานธีรวัฒน์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ตาม ช่อง ด้วยนะครับ สวัสดีครับ